เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วนะครับ แม่จริงๆวันนี้ผมตั้งใจจะเข้ามาเล่น Free Fire นะ แต่ว่าวันที่ผมอัดคลิปวันที่ 20 กรกฎาคมตอน 6 โมงเย็นเนี่ยเซิร์ฟมันปิดนะครับ Free Fire ปิดปรับปรุง patch ใหม่มาแน่นอนก็เลยอดเล่นเลยนะฮะ ต้องเข้ามาหาอะไรเล่นใน Roblox ก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ฮะกดเข้ามาใน Roblox เนี่ยก็เจอเจ้า map นี้ขึ้นแนะนำมาเลยนะครับ เป็น map ที่ให้เราจำลองการใช้ชีวิตเป็นนักดับเพลิงครับ มากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มีเจ้าปืนฉีดน้ำกระบอกนี้ ติดตัวมาให้เราใช้กระบอกหนึ่งเลยนะ นี่ปืนฉีดน้ำหรือไดร์เป่าผมครับเนี่ยกระบอกคือแบบว่าปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก อ่ะวิธีเล่นนะครับเราเอาปืนมาเติมน้ำก่อนเลย กด E ปุ๊บ มันก็จะดูดน้ำเข้าปืนแบบนี้นะครับไอหลอดด้านขวาสีฟ้าๆเนี่ยก็คือหลอดน้ำนะ อันนี้คือเต็มแล้วเราก็ต้องไปดับเพลิงนะครับ นี่ด้านหน้าผมนี่มันอะไรครับเนี่ยนี่มันบ้านไฟไหม้นี่หว่า โอ้โหไหม้ขนาดนี้ เราต้องรีบเข้าไปช่วยแล้ว มาแล้วครับ มีใครรอดชีวิตอยู่ด้านในไหมฮะไหม้ตรงข้างหลังกำแพง ดับไฟเลยปูด ปูด พอเราดับไฟปุ๊บนี่เงินเด้งเลยนะฮะ นี่ครับ เพดานนี่ไหม้เป็นสีแดงนะ ต้องเอาน้ำฉีด อย่างห้าวเดินเข้ามาสะพายถังน้ำกับปืนมากระบอกหนึ่งไล่ฉีดดับไฟ เรียบร้อยครับ บ้านหายไหม้ไปแถบหนึ่งแต่ว่ายังไม่หมดนะ พอดีน้ำผมมันหมดก่อน ต้องมาเติมน้ำครับ เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำเร็ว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 ผู้ประสบภัยรอเราอยู่ รอบนี้เราดับด้านนอกก่อน ตรงระเบียงปูดปูด น้ำวิเศษนะครับ แค่พ่นไปไฟก็ดับได้ ข้างบนมันยังไหม้อยู่ เราต้องค่อยๆไล่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป โอ้มันไต่อย่างนี้เหรอไต่ขึ้นไป <laughs> ไม่รู้สึกร้อนด้วยนะ เป่าไปข้างบนหมดยัง เราต้องไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปดับ เป็นนักดับเพลิงที่อุทิศชีวิตตัวเองมาก ไม่รู้จักความร้อน ความร้อนสะกดยังไงไม่รู้ ปูดปูดปูด อันนี้ปืนที่ผมใช้อยู่เป็นปืนระดับ2นะ มันจะพ่นน้ำได้ดีกว่าระดับแรกนะครับ แต่รู้สึกน้ำมันหมดไวไปไหมเนี่ย อุ้ยตรงนี้มีหีบอะไรด้วย เปิดได้เปล่า เอาเปิดไม่ได้นี่ มีคนเอาไปแล้วหรอโอ้อดเลย แล้วตอนนี้มันมีป้ายขึ้นมานะ บอกว่าอะไรเนี่ย อัปเกรดใช้ได้ไปที่ร้าน อ๋อ มันมีร้านขายปืนนะคุณผู้ชม ผมเคยเข้ามาแล้วทีนึงนี่นะ นี่ไง ผมซื้อไอ้เครื่องพ่นสารเคมีที่ดีขึ้นติดตั้งไปแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากได้ขั้นที่ดีกว่าเนี่ย เราก็ต้องปลดล็อกนะ มีเครื่องพ่นสารเคมีกับถังน้ำมันนะครับ นี่ อันนี้เป็นถังเริ่มต้น อันนี้เป็นถังพื้นฐาน ซื้อถังพื้นฐานดีกว่า อุ้ยมีอีกขั้นเหรอ ถังคู่ ถังคู่น่าจะจุน้ำได้เยอะขึ้นนะ ก็ต้องค่อยๆไล่ปลดล็อกไปนะครับ ผมเห็นตรงนี้มันมีขายด้วยนะ มันบอกว่า The Golden One คืออะไร The Golden One ปืนทองเหรอ น่าจะต้องใช้ Robux ซื้อแน่ๆเลยไหนดูตรงร้านค้าสิ นี่ไง Golden One เครื่องพ่นสารเคมีที่ดีที่สุด มันเป็น OP จริง OP เลยเหรอ ไหนผมขอลองหน่อยดิ695 นี่ผมไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าเข้ามาเล่น Roblox จะต้องเสียเงินกับอะไรแบบนี้ ขอดูหน่อยว่ามันดับได้ไวขนาดไหนนะครับ จัดไป 695 Robux ไหนดูดิ ได้ปืนอะไรมา นี่กดติดตั้งเลย เราไปดูกันว่าไอ้เกือบ700 บาทเนี่ย มันดับได้ขนาดไหน เติมน้ำก่อนปึ๊บ โอ้รู้สึกมันเติมน้ำไวขึ้นนะ น่าจะเป็นเพราะถังผมใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เอาละมาปืนทองคู่ใจ เราดับจากรอบนอกก่อน ปูดอุ้ย คลิกทีเดียวไฟดับทั้งแถบ ปูด โอ้ของแพงมันดีอย่างนี้นี่เอง แล้วดูดิ ฉีดไป 3-4 ทีน้ำหมดถังแล้วอะ นี่มันปืนหรือว่าท่อประปาแตก เติมน้ำก่อน สายเติมนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง นี่ดูนะกำแพงฝั่งนี้นะครับ ไฟงี้ติดเต็มเลยนะ ผมกดไป ปูด <laughs> ปูด ดับได้แบบว่าอย่างว่องไว คุณผู้ประสบภัยกระผมเจ้าหน้าที่ปืนทองมาช่วยแล้วนะครับ ปืนผมน่ะมีความพิเศษมาก ฉีดปูดเดียว ไฟดับไปได้พริบตา หลังนี้นะครับ ติดกำแพงใช่ไหมครับ ปูด ปูดโอ้โหโคตร OP สมราคา700 บาทนะ นี่นะครับรู้ว่าคุณกำลังประสบปัญหาไฟไหม้อยู่ใช่หรือไม่ กระผมมีปืนแค่กระบอกเดียวผมสามารถแก้ปัญหาให้คุณได้ปูด <laughs> เฮ้ยตังค์ผมน่าจะพอแล้วนะ นี่ไงสามารถซื้อถังคู่ได้นะครับ 2,500 เราไม่สามารถข้ามไปซื้ออันระดับถัดไปได้นะ เราจะต้องซื้อไปทีละขั้นนะฮะ ป้าไปโอ้ถังใหญ่ 5,000 ถังคู่ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ไหนลองหน่อยดิ เติมน้ำก่อน สูบน้ำมา เฮ้ยมันสูบไวขึ้นนะ สูบไวกว่าเมื่อกี้เยอะขึ้นเลยอะ แต่ว่าน้ำเราก็หมดไวเช่นกัน อุ้ยตรงนี้อะไรอะ โอ้ยนี่มันรถไหม้นี่หว่า นี่มันน่าจะเป็นโรงรถของคุณเจ้าของบ้าน เอาละผมจะดับไฟให้นะครับ ปูด <laughs> ปูดเดียวสะอาดเอี่ยมอ่อง ปูด ปูด กล่องอะไรก็ไม่รู้ หีบสมบัติเปิดได้ไหม โอ้เปิดไม่ได้ น่าจะมีคนเปิดไปแล้วแน่นอน ตรงนี้ยังมีไฟอีกนะครับ ปูด ปูด อ้าว หมดอีกแล้วน้ำ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 50% เลยนะ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 49% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆนะฮะ เป็นไงครับนี่ก็คือฝีมือผมสามารถดับไฟได้เกือบจะหมดทั้งเมืองแล้วเราย้อนกลับมาบ้านนี้อีกทีนึงมีเก้าอี้น้อยกำลังติดไฟปูดไอ้พวกนายอย่าอู้งานดิพวกนายรีบๆดับกันเร็วเจ้าของบ้านเขาจะหมดหลังอยู่แล้วเนี่ย ปืน600กว่าบาทนี่มันดีกว่าอันของฟรีจริงๆนะครับคือแบบเห็นผลเลยอะตอนแรกที่เข้ามาเล่นผมก็ไม่คิดว่าจะมาเสียเงินอะไรกับเกมแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าพอจ่ายไปแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะ700 บาทปูดเดียว อ่ะหมดอีกแล้วดับไฟครับปูดไปปูดปูดเก้าอี้ติดไฟดับไป ปูดวงกบติดไฟเหรอเจอปืนทองคู่ใจหน่อยปูดปูดปูดหมดไหมครับโอ้เรียบร้อย สะอาดเอี่ยมอ่องเป็นยังไงล่ะพลังปืนทอง700 บาท ปืนก็แพงยิงไม่แรงได้ยังไงมันบอกว่ามีอัปเกรดไปที่ร้านอ๋อตรงนี้มันมีอัปเกรดเครื่องพ่นยาที่ใหญ่กว่า 3,000 ไงแต่ว่าเราไม่อัพนะเพราะว่าเราซื้อปืนทองไปแล้วนะครับ และด้านในเหมือนจะเป็นโซนใหม่นะครับโอ้โหเมืองนี้ไฟกำลังลุกโชนเลย อุ้ยนี่มันไหม้หนักกว่าเมืองที่แล้วอีกนะครับเนี่ยเจ้ารถคันนี้โอ้โหไหม้ขนาดนี้ประกันจะรับเคลมไหมครับผมจะดับไฟให้นะครับปูด ทีเดียวดับสนิทและบ้านหลังนี้ไหม้ขนาดนี้คงไม่ต้องดับแล้วละมั้งไปซื้อใหม่เถอะ ย้ายบ้านเถอะแต่ว่าไหนๆมาแล้วเราก็จะดับให้แล้วกันนะเอาล่ะผมจะพ่นไปที่ตรงกลางนะครับปูด <laughs> อย่างแรงปูดปูด โอ้แต่ว่าปืนเรานี่แบบว่าแรงทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ OP จัดอ่ะ เนี่ย เอ้าหมดอีกแล้วนะเอาละลำดับหลังนี้ให้เสร็จกันปูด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 กำแพงเดียวเล่นสนามหมดถัง ว้าตอนนี้เหมือนผมจะได้เลื่อนยศเป็นอะไรเนี่ย Firefighter Elite น่าจะเป็นนักดับเพลิงแบบว่าระดับสูงแล้วนะครับ อ๋อนี่มันไม่ใช่บ้านนี่นามันคือแบงค์ โอ้ยมันเป็นธนาคารดีนะไม่มีคนติดอยู่ด้านในอุ้ยนี่มันไหม้ตู้เก็บเอกสารด้วย มันจะไหม้สัญญากู้เงินที่ผมมากู้กับแบงค์ไว้หรือเปล่าเนี่ยไหม้ไปเยอะๆเลยผมจะได้ไม่ต้องใช้คืน อุ้ยตรงนี้โต๊ะประชุมปกติเนี่ยเป็นโต๊ะประชุมแต่ว่าพอไฟไหม้เนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าโต๊ะประชุมเพลิง ผมจะดับให้นะครับนี่ปีนด้วยปีนโต๊ะปีนกำแพงไม่กลัวความร้อนใดๆทั้งสิ้นนี่แน่เป่าไป ปูดไป วิ น้ำหมดอีกแล้ว ดับไฟดับไฟดับไฟเร็วปูด ปูด ปูด ดับไฟเร็วเร็วเร็วเรียบร้อยห้องนี้เหลือกำแพงตรงนี้ มาเร็วพวกนาย อย่าให้แบงค์ไหม้เพราะถ้าแบงค์ไหม้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่มีเงินจากตู้ ATM ให้กดนะ ดับเร็วดับเร็ว ไหนลองดูที่ร้านค้าซิเราสามารถซื้อถังใหม่ได้หรือยัง โอ้ยมันยังเป็นถังขนาดใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าเงินเราพอแล้วนี่นามี 15,000 อัปเกรดกันเลยอุ๊ยถังระดับต่อไป 6,000 มีตั้ง3ถังแน่ จัดไปอุ้ยแต่ระดับต่อไปเนี่ยรถถังขนาดเล็กไฮเทค 11,000 เลยนะ มาเรามาลองประสิทธิภาพความแรงของเจ้าถังใหญ่กันมันจะจุน้ำได้ขนาดไหนแบงค์นี้ผมดับเรียบร้อยแล้วอันนี้มันคืออะไรเป็นโรงแรมหรือเปล่ามี001 002น่าจะเป็นโรงแรมแน่นอนมีใครอยู่ข้างบนไหมครับกับผมมาช่วยแล้วโอ้โหไฟลุกขนาดนี้จัดไปปูดปูดปูด ปูดเป็นไงล่ะพลังปืนทองและรู้สึกว่ารอบนี้ถังผมจะอึดมากเลยนะฉีดไปขนาดนี้น้ำยังลดไม่ถึงครึ่งเลยแบบนี้ก็เพลินเลยครับโอ้โห ดับเพลิงกันรัวๆตรงนี้มีหีบสมบัติด้วยเปิดหีบได้ไหมครับ ปุ๊บ อ๋อเราต้องดับไฟก่อนถึงจะสามารถเปิดหีบสมบัติได้นะเรียบร้อยสมบัติใครก็ไม่รู้เปิดเอามาเลย นักดับเพลิงขโมยสมบัติชาวบ้าน ดับบันไดก่อนเร็ว โหถังใหญ่นี่มันเห็นผลจริงๆนะ ถังหนึ่งนี่ดับได้ทั้งหลังเลยนะครับแล้วตรงซอกนี้ดับยังไงพ่นเข้าไป ขึ้นไปเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนรีบขึ้นไปช่วยเหลือชาวบ้านก่อนเร็วนายทำอะไรเนี่ยทำไมนายไม่ลงมาจากบันได นายเป่าลมหรือเป่าฝุ่นหรือว่าฉีกปวกหรืออะไรยังไงกันไกลไข่ผ้าไหม ปืนนายเนี่ยไม่มีน้ำเอาซะเลยนะเฮ้ยแล้วขึ้นไปได้ไงอะเพื่อนไหนขอเราขึ้นบ้างสินายปีนหลังคาได้ด้วยเหรอโอ้พระเจ้าช่วยบนนี้มันก็มีไฟไหม้อยู่นะ นี่ลามมาถึงด้านหลัง ฉีดไปฉีดไปฉีดไปเอาละไต่ขึ้นมาชั้น2ที่ห้องเบอร์04ดับไฟ ดับไฟโชคดีนะเนี่ยที่ไม่มีคนพักอยู่ด้านใน ไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแน่นอน เอาละหมดเกลี้ยงแล้วนะครับตึกนี้โอ้โหพระเจ้าช่วยฝีมือปืนทองกระบอกเดียวเอายังไม่หมดนี่หว่า เหลือตรงนี้อีกหน่อยนึงอุ้ยตรงนี้มันรถไหม้2คันเอาไปคนละปูดแล้วกันปูดปูดเป็นยังไงล่ะสะอาดเอี่ยมอ่อง700 บาทฉีดไม่แรงได้ยังไง สุดยอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด2ถุง โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับแมปจำลองการเป็นนักดับเพลิงนะฮะก็เป็นแมปที่เล่นสนุกใช้ได้เลยนะเล่นไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับแต่ก็อย่าเล่นเพลินจนต้องกดเติมเกมแบบผมนะฮะราคานี่ค่อนข้างจะแพงเลยนะครับซื้อปืนกระบอกนึงนี่เกือบ700 บาทและมันยังมีพวกแบบได้เงินคูณ2ซื้อเงินในเกมด้วยนะมี game pass มีอะไรเยอะแยะเลยนะฮะเรียกได้ว่า Roblox นี่ก็ถ้าเกิดเล่นบ่อยๆเนี่ยเสียเงินพอๆกับ Free Fire แน่นอนนะฮะ ทางที่ดีเล่นแบบว่าเฉยๆดีกว่าไม่ต้องไปเติมเงินหรอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเอาล่ะส่งท้ายดับร้านกาแฟสักหน่อยเดี๋ยวผมจะลองแบบกดค้างยาวไปเลยนะดูดิมันจะดับได้ไวขนาดไหนมาครับ3 2 1โอ้ โอ้ดับโคตรมัน โอ้โหกดแป๊บเดียว น้ำปืนหมดอีกแล้วโอ้ชีวิต